คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น นำเสนอเพื่อเป็นแนวทาง ไม่มีเจตนาชี้แนะใดๆ สนับสนุนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ่าวท็อปนำเอาข่าวข่าวเรื่องเล่าวดีๆมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าคือเดิมเนาะครับเนาะซึ่งก็เป็นเรื่องเล่าวอยู่ทางพุ่นแหละครับผมพี่น้องครับวัดป่าคำชะโนดนะครับผมพี่น้องครับ เพิ่นไลฟ์สดนะครับผมถ่ายทอดสดออนไลน์หรือว่าแก้บนออนไลน์และก็ได้เลขเด็ดเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปครับผมพี่น้องครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับผมพี่น้องเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเฮานะครับ เมื่อวันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผ่านมาครับผมพี่น้องครับที่หน้าลานบวงสรวงปู่ศรีสุทโธและกะแม่ย่าศรีปทุมมาครับที่วัดป่าคำชะโนดบ้านโนนทันตำบลบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีครับ มีชาวบ้านเดินทางมากราบไหว้พ่อปู่ศรีสุทโธและกะแม่ย่าศรีปทุมมาอย่างบ่ขาดสายครับยิ่งเป็นมือใกล้มือหวยออกครับผมพี่น้องครับบรรดาผู้มีจิตศรัทธากะแห่มาขอโชคขอลาภเป็นจำนวนมากครับ และที่หน้าลานพ่อปู่แม่ย่าครับก็มีการตั้งโต๊ะทำพิธีแก้บนและกะพิธีเปิดทรัพย์รับโชคต่องวดนี้นะครับผมพี่น้องครับส่วนเจ้าของโต๊ะนะครับผมเจ้าของโต๊ะบวงสรวงนั่นบ่ได้เดินทางมากราบไหว้ด้วยตนเองนะครับผมนั่งร่วมพิธีอยู่ที่บ้านเพิ่นว่าเนาะครับเนาะนอกจากจะกลัวเรื่องการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสนะครับผมแต่ก็มีการไลฟ์สดทางช่องทางออนไลน์ให้เจ้าของโต๊ะได้เห็นการทำพิธีบวงสรวงแก้บนและก็เปิดทรัพย์รับโชคทุกขั้นตอนจนจบพิธีนะครับ โดยมีพ่อจ้ำนะครับผมเป็นผู้กล่าวคำบูชาพ่อปู่แม่ย่าศรีสุทโธครับหลังจากจบพิธีแล้วครับผมพี่น้องครับจบพิธีเปิดทรัพย์รับโชคแล้วเนาะครับเนาะที่ขาดบ่ได้ครับชาวบ้านเป็นกับพากันไปซองครับเลขเด็ดจากขันน้ำมนต์เนาะครับเนาะ และก็อีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องครับนั่นก็คือเลขธูปครับที่จุดไว้กับกล้วยหอมนะครับผมพี่น้องครับก่อนอื่นเนาะครับเนาะเฮาสิพาพี่น้องไปเบิ่งเลขจาก น้ำตาเทียนก่อนนะครับผมและก็ต่อที่เลขธูปเนาะครับเนาะไปเบิ่งกันเลยครับพี่น้องครับ ไปเบิ่งกันครับสำหรับเลขเด็ดจากน้ำตาเทียนจากวัดคำชะโนดครับผมพี่น้องครับภาพเด้งขึ้นมาแล้วครับมีเลขเจ็ดนะครับเด้อตรงหน้าจะเป็นเลขเจ็ดนะครับเลขศูนย์เลขสามเลขหกนะครับผมพี่น้องครับกะพี่น้องทางคำชะโนดเพิ่นก็เห็นเป็นตัวนี้นะครับผมเพื่อมีเลขเจ็ดเลขศูนย์เลขสามเลขหกนะครับผมพี่น้องครับสำหรับเลขน้ำตาเทียนเนาะครับเนาะผู้ใดเห็นต่างผู้ใดเห็นเป็นตัวอื่นก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่บอกน้องได้นะครับผมพี่น้องครับเพื่อได้โชคได้ลาภนำกันนะครับผม เดี๋ยวผมสิกลับด้านให้เบิ่งเนาะครับเนาะว่าจะเป็นเลขตัวใดครับผมพี่น้องครับเพื่อให้พี่น้องเบิ่งอีกด้านนะครับว่าเป็นตัวเลขตัวใดเนาะครับเนาะไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับด้านกลับนะครับผมพี่น้องครับพี่น้องเห็นเป็นตัวใดแน่ครับผมพี่น้องครับผมเห็นแต่เลขหกกับเลขเก้าเป็นตัวเดียวกันเนาะครับเนาะและก็เลขศูนย์ก็คือเลขศูนย์นะครับผมพี่น้องถ้าพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะครับเนาะสำหรับด้านกลับของ เลขน้ำตาเทียนจากวัดคำชะโนดนะครับผมพี่น้องครับ มาต่อกันที่เลขธูปครับผมพี่น้องครับสำหรับเลขธูปครับตัวเลขที่เห็นเนาะครับเนาะเห็นเป็นเลขสอง เก้าสามเด้อครับเด้อพี่น้องครับสองเก้าสามครับเลขธูปเนาะครับเนาะพี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งด้านกลับอีกด้านหนึ่งเนาะครับเนาะด้านนี้เห็นแล้วเป็นสองเก้าสามนะครับผมพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งด้านกลับกันครับผมพี่น้อง สำหรับด้านกลับนะครับสำหรับเลขธูปเนาะครับเนาะไปเบิ่งกันครับว่าจะเป็นตัวใดเนาะครับเนาะที่เห็นมาแล้วครับผมพี่น้องครับเลขสองก็คือเลขสองนะครับเด้อแต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกเป็นตัวเดียวกันนะครับผมพี่น้องครับเลขสามก็คือตัวเก่านะครับผมที่เห็นก็สิมี สองหกสามนะครับผมสำหรับด้านกลับเนาะครับเนาะแต่ด้านตรงก็สิเป็นสองเก้าสามนะครับเด้อพี่น้องครับสำหรับเลขเด็ดจากคำชะโนดนะครับบ่าวทอบนำเอามาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ เป็นจังไดนะครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับเลขเด็ดจากคำชะโนดนะครับผมพี่น้องครับถ้าพี่น้องมักคลิปนี้หรือชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับผมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมและก็เพื่อได้โชคลาภร่วมกันนะครับผมพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ครับผมพี่น้องครับบ่าวทอปก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ติดตามรับชมเนาะครับเนาะขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีความสุขสู่ขู่สุขคนนะครับผมพี่น้องครับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับผมพี่น้องครับเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะสวัสดีครับ